สวัสดีทักทายยามเช้าครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กำลังมุ่งหน้าออกไปทำงาน ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับเพื่อนอยู่แถวถนนพานนกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี หมอก หมอกจางๆนะครับเพื่อนอากาศดีนะครับผมอากาศก็สดชื่นเย็นสบายเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือน จะเจ็บคอนิดๆนะครับเพื่อนอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ ขับรถทำงานอยู่หรือว่า ทำงานอยู่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพื่อน ก็ ทักทายยามเช้ากันอีกรอบนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็หลังเลิกงานตอนเย็นก็จะออกไปวิ่งรถหารายได้เสริมกันอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวมาติดตาม รับชมกันในคลิปนะครับว่า วันเสาร์วันนี้จะเป็นยังไงบ้างจะมีรายได้เข้าบ้านกี่บาท ก็สวัสดีครับผม